สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า คลิปนี้นำเสนอ อีกวิธีหนึ่ง ที่ประหยัดและพอเพียงนะคะ เราเย็บชุดใส่เองโดยไม่ต้องเสียตังค่ะ แม่ย่าให้ผ้ามาค่ะ ให้มาเยอะนะคะ หลายสี แต่เดี๋ยวผักกาดหอมจะเย็บ ชุดใส่ในฤดูร้อนค่ะ เพราะว่าวันก่อนคุณแลมโบ้ บอกว่าจะซื้อชุดมาให้ ทีนี้ก็ถามเรื่องไซส์ค่ะผักกาดหอมก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวฉันเย็บเองค่ะ ก็เลยเลือกมา3ชิ้น ให้คุณแลมโบ้เลือกให้ค่ะว่าเขาอยากจะให้ผักกาดหอมตัด ชุดไหนเป็นชุดแรกนะคะ แต่เราเลือกตรงกันว่าขอเป็นสีฟ้าก่อนค่ะ สดใสดีค่ะ สีแสดก็เดี๋ยวค่อยตามมานะคะ อันนี้ก็ค่อยว่ากันค่ะ ก็ เริ่มตัดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดใส่สบายสบาย หน้าร้อนฤดูร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ชุดใส่สบายสบายในฤดูร้อน ค่ะ ใส่ชุดเดียวก็เดินห้างได้ มันแบบง่ายๆนะคะ หุ่นหาเสื้อผ้าใส่ยากค่ะ มาแล้ว คนไปเดินออกกำลังกายกัน ดูสิ ไอ้เจ้าขี้เหร่เจ้าขี้เหร่แล้วก็สกูตเตอร์ โยนางชัย ใช่อ่ะก็คือสาวนะคะ แม่ของทาซาน เขาเดินออกกำลังกายกัน ว้าว ใช่อ่ะใช่อ่ะ เนมิน มิน
Kom.
<laughs> Rolig skutte.
Kompisar.
โอ้ เขาบอกว่าพวกเขาคือเพื่อนกัน <laughs> ตกใจนางชัย แล้วชุดก็สวมใส่ได้สบายลงตัวค่ะ โดยไม่ต้องซื้อหา อะไรลูกเนี่ยกวนอีกแล้ว อ้อนอีกแล้วลูกอ้อนอีกแล้ว อ้อนค่ะอ้อน ดอกบัวค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกบัว Ja, jättefin älskling. นี่นะคะ ดอกบัวจ้า ดอกบัวในสระปลาคาร์ฟมินิ <laughs> 5 ดอกนะคะ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ 2แล้วก็หลบๆอยู่นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็2ดอก มองขึ้นไปก็เป็นจัสมินนะคะ ดอกมะลิสวีเดนจ้ะหอมมากหอมอบอวลไปทั้งสวนเลย Vad älskling?
Näckrosor.
Näckrosor? Ja, jättefin.
Fem
Fem stycken.
Ja,
Ja.
Stora, jättestora.
Jättestor. โอ้ แตงกวาลูกใหญ่ยาว Jättelång jättestor gurka plocka igen.
Ja, tack.
แตงกวาลูกใหญ่เฮ้ยหลายลูกหลายลูก
Ja. Det var
Tack så mycket.
ได้โอเค
Ja, jättefint.
Tack så mycket. Morsan är glad.
Mm.
ลัมโบบอกว่าสวยงามมาก หอมเลยบอกว่าย่าคงดีใจ Morsan jätteglad.
Ja, säkert mycket gladare.
เออ <laughs> ตัวเขาเองก็ดีใจ แกบอก Växa fort älskling.
Ja. Hela den biten.
Ja. <laughs>
Snart i taket.
บอกว่ามันยาวเร็วมากเลย แกบอกว่าอีกไม่นานจะถึง
Kommer tjejen.
หลังคา ใช่อ่ะ ตามจังเลยเจ้าแมวทั้งหลาย
När man plockar med den pincetten, den blir helt som full med slem. Äckligt skit.
Pippa hå? Pippa kväll?
Skägg kan mycket raka.
Ja.
Mm. Välj så du vill ha.
Ja.
Hoppas på nu fåglarna ser bären.
<laughs> Tack så mycket.
Vi måste sätta nät.
Mm.
Sen när de mognar.
Jaså?
Ja.
แตงกวาแตงกวาแตงกวา คุรุกา <laughs> Jättelång, jättestor. นี่ก็ได้เก็บอีกแล้วค่ะ ถัดมาที่ขวานะคะ
Tjejen. Tjejen.
แตงกวาค่ะ <laughs> ตื่นเต้น มันยาว
Och killen också.
มาก มีหลายลูกเลย
Hej killen!
องุ่นค่ะ โตเร็วมาก สูง สูงค่ะ <laughs> อีกไม่นานถึงหลังคานะคะ ไวมากเลยค่ะ องุ่นเขียว ดูค่ะ ยอดสวยสูงเลยค่ะ อุ้ย คนช่วยเก็บ ช่วยเก็บ ชายา อักตะพุได หลีกไป หลีกไป ชายจ๋า ชายาน เก็บผักด้วย เก็บผักด้วย เก็บถั่วพู เก็บถั่วพู เก็บผักแล้วค่ะ นี่ก็ได้ถั่วลันเตานะคะ เดี๋ยวจะไปผัด รวมกับดอกหอมค่ะ ให้คุณแลมโบ้อาจจะเป็นหมูหรือไก่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ได้ผักรวมๆไปค่ะวันนี้ เดี๋ยวผักกาดหอมจะรวมๆไปต้มจับฉ่าย พออยู่พอกินและพอเพียงค่ะ ตามวิถีชีวิต ของคนต่างแดนนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณ ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเสมอมาค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ผักสดๆจากสวนเลยค่ะ วันนี้ก็เก็บแตงกวาอีกแล้วค่ะ ลูกใหญ่และยาวมาก ผักชีลาวค่ะ ต้นหอม พรอกสลัดนะคะ แรดิช แล้วก็ผักกาดหอมจ้า ผักกำลังงามเลย บรรยากาศบ้านสวนค่ะ เก็บผักสดๆ พร้อมบรรยากาศฝนตก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ฝนตกค่ะ